สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก นะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก นะคะ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอ่อ เจ๊ตังนะคะ ก็ไม่ได้ไป เอ่อ ที่บ้านสวนนะคะ วันนี้เพิ่งจะมาถึงบ้านนะคะ ไปอุดรมานะคะ วันนี้เดินทางไป เอ่อ เสียภาษีอากรนะคะ ที่จังหวัดอุดรนะคะ กรมสรรพากรภาคสิบนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปขอแนวทางของ เอ่อ ผีเถียงนานะคะ แล้วก็ของปู่องค์ดำนะคะ วันนี้นะคะ เจ๊ตังก็เลยจะมาขอกับนางพญานะคะ ไปฝาก เอฟ ซี นะคะ ตัวเลขก็หลุด หลุดมาหลายงวดแล้วนะคะท่านผู้ชม ยังไงก็ขอโทษขออภัยนะคะ ยังไงก็ให้ เอฟ ซี นะคะ ติดตามรับชมดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก็ขอให้ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับตัวเลขนะคะ เราจะขอแนวทางมาฝาก เอฟ ซี วันนี้ก็จะเป็นตำลาวในวันที่ ยี่สิบหก นะคะ วันพุธวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ใครเข้ามาก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้เดินทางไกลนะคะ เดินทางไกล เพิ่งจะมาถึง เอ่อ กาฬสินธุ์นะคะ ก็รีบมาขอโชคลาภแนวทางตำลาวฝาก เอฟ ซี เลยนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมพี่น้องนะคะ จะขอเป็นแนวทางของตำลาวขอกับนางพญานะคะ ไหนางพญาเหมือนเดิมนะคะ ตัวเลขก็ เอ่อ มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะคะ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมก็ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงเนาะนะคะ เดี๋ยวเจ๊ตังจะขอจุดธูปนะคะ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้ก็ตั้งจิตอธิษฐานไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอพร เอ่อ ไหนางพญาขอเป็นโชคลาภในวันนี้ขอให้ เอ่อ มีโชคแตกสามตัวในวันนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้อง ขอจุดธูปก่อนนะคะท่านผู้ชม สาธุสาธุเด้อ ขอพรโชคลาภนางพญานะคะ วันนี้ขอเป็น ตัวเลขนะคะสามตัวแตกนะคะ จุดฝาก เอฟ ซี กันเด้อพี่น้องนะคะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะรอคอยนะคะ ตัวเลขของ เอ่อคุณยายนุชนะคะผีเฝ้าเทียงหน้านะคะ แต่ว่าเจ๊ตังเอ่อมาถึงก็ ยังไม่ได้ไปนานะคะ เพลียมากนะคะ ก็เลยจะอยู่บ้านก่อนนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเอาตัวเลขแนวฝากทางฝาก เอฟ ซี นะคะ ใครเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ในวันนี้เนาะ อันนี้อันเดิมนะคะ อันเดิมไม่เข้านะท่านผู้ชม เอาอันใหม่นะ เอาอันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สาธุสาธุนะคะ ผู้ใดเข้ามาขอให้เป็นโชคลาภขอให้สามตัวแตกวันนี้นะคะ แมวคือห้องแต่พี่น้องมื้อนี้เจ๊ตังสงสัยมัน เอ่ออาจจะหิวข้าวนะคะ เพราะว่าเจ๊ตังบ่อยู่ นะคะ สงสัยมันก็เลยหิวหิวจักหน่อยนะคะ สำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะ ขอพรโชคลาภนะคะ กับไหนางพญาด้วยกันนะคะ สาธุสาธุสาธุ ขอเป็นโชคลาภขอเป็นแนวทางขอเป็นตำเล่าในวันที่ ที่ยี่สิบหกนะคะกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผู้ใดเห็นคลิปนี้ขอให้โชคขอให้หมานขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เฮงเฮงปังปังนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวเลขด้วยกันนะคะว่า จะได้ตัวไหนนะคะ นี่ก็เดินทางไปเฮ็ดไอ้เกี่ยวกับภาษีอากรพี่น้องนะคะ ของเอ่อ ถ่ายคลิปนะคะ ก็เฮ็ดถูกต้องตามกฎหมายนะคะเพราะว่าเฮา เอ่อมีรายได้ก็นิดหน่อยพี่น้องนะคะ ก็บ่ได้หลายพี่น้อง ก็เฮ็ดให้ถูกต้องนะคะ ผู้ใดอยากให้กำลังใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ตังด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แน่พี่น้อง มื้อนี้ขอให้ เอฟ ซี เฮงๆร่ำๆรวยๆเด้อพี่น้องค่ะ ขอให้โชคขอให้หมานผู้ใดเห็นคลิปนี้ค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆค่ะ มาแล้วจ้าท่านผู้ชมนะคะ ก็เป็นตัวเลขตัวแรกนะคะ อ่ะท่านผู้ชมมองดูกันนะคะว่าจะเป็นตัวไหนนะคะสำหรับตัวแรกนะคะ เหมือนคล้ายๆกับเป็นเลขเก้านะคะ คล้ายๆกับเป็นเลขเก้าไหมคะท่านผู้ชม เก้าอะไรเอ่ย คล้ายๆกับเป็นเลขเก้านะคะ ใช่ไหมคะ เลขแปดหรือเลขเก้าคะท่านผู้ชม มองมองมองดูบางทีก็เหมือนเลขแปดนะคะ แต่มองอีกทีหนึ่งก็เหมือนเลขเก้านะคะ เพราะว่าเอ่อตัวเลขมัน จอดกันพอดีนะคะ ยังไงพี่น้องเลขเก้าเนาะสรุปเป็นเลขเก้านะคะเดี๋ยวรอดูนะคะตัวที่สองนะคะว่าจะได้ตัวไหนนะคะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตัวที่สองมาแล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขตัวที่สอง เก้าสอง เก้าสองนะคะสำหรับตัวเลขนะคะก็ได้เก้าสองนะคะสำหรับสำหรับวันนี้นะคะเจ๊ตังเอ่อได้ลงคลิปไปของเอ่อเฮฮาพารวยนะคะพี่เฮฮาพารวยนะคะเอ่อวันนี้เขาบอกตำลาวไปห้าศูนย์กับหนึ่งสี่นะคะหางเดียวเม็ดเดียวนี่จะเป็นหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของเฮฮาพารวยนะคะท่านผู้ชมบอกไปหางเดียวเม็ดเดียวนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามนะคะก็เอาไปลองพิจารณาดูนะคะเป็นตำลาวนะคะวันนี้ก็จะมีของเฮฮาพารวยนี่แหละนะคะห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งสี่อย่าลืมไปกลับด้วยห้าศูนย์ ศูนย์ห้าแล้วก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะส่วนของไหนางพญานะคะวันนี้เนาะก็เป็นเก้าสองนะคะสองตัวมาชัดเจนแล้วนะคะชัดเจนมากนะคะสำหรับตัวเลขวันนี้เนาะเก้าสองสองเก้านะคะเดี๋ยวมารอดูตัวที่สามกันนะคะว่าจะได้ตัวไหน ได้มาแล้วจ้าท่านผู้ชมนะคะ เก้าสองสี่ สี่สองเก้า ใครเห็นคลิปนี้นะคะ ก็พิมพ์คำว่าสาธุขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ใครที่ยังเชื่อมั่นนะคะศรัทธาแล้วก็ ตัวเลขของไหนางพญานะคะ ก่อนหน้านี้ก็เข้าจริงๆนะคะท่านผู้ชม เพราะว่า เจ๊ตังเคยขอขอตอนนั้นมันได้สิบ สิบกว่างวดนะคะ แล้วก็ขอก็ได้มาตลอดนะคะ แต่ว่าพักหลังมานี่ตัวเลขมันห่างมีเข้ามีหลุดนานมาก ก็ถ้าใครดูก็ให้พิจารณาเอาก็แล้วกันนะคะ ถ้าชอบค่อยว่ากันนะคะ ชอบก็ค่อยจัด ถ้าขัดก็ค่อยผ่านนะคะ ก็อยากให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ถ้าชอบก็ลองพิจารณาดูเนาะนะคะ เราดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขนะคะของไหนางพญานะคะสำหรับท่านไหนที่อยากจะสนใจนะคะ ที่อยากจะบูชานะคะแอดก็มีแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี นะคะ สำหรับท่านไหนที่สนใจอยากบูชาก็สามารถทัก มาได้นะคะ หลังไมค์นะคะท่านผู้ชม สรุปตัวเลขนะคะท่านผู้ชม สรุปตัวเลขนะคะไหนางพญาวันนี้นะคะ เป็นตำราวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะสำหรับตัวเลขวันนี้ได้ เก้า สอง สี่ เก้า สอง สี่ แล้วก็ สี่ สอง เก้า ก็อย่าลืมตัดเล่นได้นะคะ เสี่ยงโชคลาภนะคะ เก้า สอง สอง เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า สอง สี่ สี่ สอง นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ